สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรามากันต่อที่เขาเรียกอะไรไทรงามเหรอ
ไม่งามมีแต่งามใหญ่
ไทรงามอย่างนี้เขาไม่เรียกอะไรปราสาทหินก็ไม่ใช่ปราสาทหินพี่ไม้ก็ผ่านมาแล้วอันนี้ก็เรียกไทรงามเนาะ ไทรงามมีแต่งามใหญ่ไปเที่ยวโคราชกันเอาไม่ไทรงามมีของขายเยอะจัง
ๆไปเยอะ อะไร
น้ำอ้อยคั้นก็มีกาแฟก็มีโอ้นี่ไทรงามหอยระยา
มาหอยก็หอยและย่า
เอาท่านาดูเจนดักดี
วันไหนแล้วกันเนี่ย
แต่ที่มันมีลมหน่อยตรงนี้ได้ปะ
ได้หมด
เย่หัวนิดนึงอ๋อเขาไม่มีเส้นเอามี จอดเคียงคู่เก่งเขายอกได้ไหมเนาะได้ไหมเนาะ
ได้
ไม่ได้อยู่แล้วเนาะ เย็นมากจ้ะพี่น้องจ๋า
ไปจะพาไปดูแหล่งท่องเที่ยวโคราชอีกแหล่งหนึ่ง เขาเรียกว่าไทรงามเนาะ อีกหลายคนหลายจังหวัดที่ยังไม่เคยได้เห็นความ เป็นมาของประวัติศาสตร์ของเมืองโคราชเราแล้วเราจะพา FC ไปดูหลายๆแห่งบางทีก็จะไปนู่นไปนี่แต่จะอยู่ในตัวจังหวัด นครราชสีมาของเรานี่แหละ อ่ะไป เที่ยวกันเลย มาครับ
ศาลเจ้าแม่ไทรงาม
ดู ข้าวสารกันนี่นะ ดูต้นข้าวสารกันนี่
อะไรคือศาล อ่ะ ศาลเจ้าแม่ไทรงาม
ดูทาง
อ่ะ เอ๊ะไหนไทรงามในต้นอ๋อนี่เหรอ
ต้นแม่มันอยู่ตรงไหนต้นแม่
หรือต้นนี่นะ
อยู่ที่กัดข้างล่าง
ต้นแม่ไทรงาม น่าจะตรงนี้เนาะ แวะกินไอติมก่อนเข้า
อ๋อต้นไทรเหรอ
ใช่เป็นต้นไทร แต่ว่าไทรต้นไทรแบบงามๆไง อ่ะถึงแล้ว สนใจผลิตภัณฑ์สั่งได้นะคะ <laughs> ขาย อ๋อนี่เป็นต้นรองอะเนาะ ต้นใหญ่ๆไปแล้ว โอ้สวย
คือต้นแรกต้นแม่ต้นใหญ่
อ๋อ นี่เป็นต้นแม่ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกอยู่นะคะที่ได้เข้ามาในไทรงามเฮ้ย น้ำมาจากไหนอะอ๋อสปริงเกอร์ <laughs> ตกใจหมด สปริงเกอร์สปริงเกอร์ โอ้สวยงาม อันนี้เป็น ศาลเจ้าแม่ไทรงามนะคะ โอ้วันนี้เป็นวันพระด้วย โอ้งามจริงๆงามกระโดดโอ้ยขอโทษจ้ะขอโทษจ้ะหล่นไปหมด
แม่ไทรงาม
โอ้สวยงาม งามจริงๆเนาะ เหมือนแบบ
หนูไม่เข้าถึงอ่ะ
เขาวงกตเลยอะ
หนูรู้สึกว่าหนูไม่เข้าถึง
ไม่เข้าถึงคือ
ไม่เข้าใจ
เอาก็งามมันก็ต้นไม้ต้นไทรงาม
ไม่เข้าใจว่ามันสวยตรงไหน
อ่ะนี่ลมเราต้องปิดลม
เฮ้ยแมว
อะไร
ต้นแม่
อ๋อต้นแม่เหรอ
โอ้ตัวยังใหญ่
อันนี้นะ เจ้าแม่ตะเคียน
ดีนะร่มตรงนี้ไม่
มีลมเป็นบางครั้ง
ใส่หมวก
ร่ม
โอ้นี่ต้นแม่อ๋อลมอยู่เนี่ย ต้นแม่ได้ อ่ะ
เสียชีวิตไปแล้ว
เสียชีวิตไปแล้วเนาะ ต้นแม่ได้
ต้นบรรพบุรุษ
พังไปแล้วเนาะ
เดี๋ยวมาดูประวัติศาสตร์มากางร่มไหม
มันมาลาขี้นกด้วย โอ้โหสะท้อนแสง ระวังขา
ร่มมาบังนี่ ไม่ได้นะ
ต้องเอาแบบสักนิด
โครงการส่งน้ำบำรุงไทรงามเป็นที่นิยมเนี่ยนะประมาณนี้โอ้ร้อนมาก นี่ครับต้น บรรพบุรุษต้นแม่เขา ต้นแม่กับต้นพ่อ ถ้าเป็นคนก็เปรียบเป็น รุ่นปู่รุ่นทวดนะครับ ล้มลงแล้วตามกาลเวลา แล้วก็ได้แผ่ลูกแผ่หลาน ออกมาให้ชาวโคราชได้มานั่งพักผ่อนชมเที่ยว จุด นี้ มาตั้งแต่นานนม ก็จะขยายต้น กิ่งแผ่กิ่งก้านสาขา ถักกันเองนะครับเนี่ยเป็น เหมือนป่ากงกลางเนาะป่ากงกลางแถวชลบุรีแถวใต้นะ แต่นี้ไม่ได้อยู่บน พื้นทะเลพื้นน้ำ สวยจริงๆนะครับนี่
ครั้งแรกตลอด ไม่เคยเข้ามา เขานั่นกันแบบเหมือนเป็นรากเนาะ
อืม
แอบไว้แล้วก็มีต้น
เหมือนเราอยู่ใต้ดินแล้วมีราก
ใช่ใช่เหมือนอยู่ในต้นไม้ต้นใหญ่ๆอยู่เนาะ
แล้วก็เหมือนมีต้นไม้ต้นใหญ่ๆเป็น
เหมือน เหมือนในโทรทัศน์เนาะเหมือนในหนังเนาะ
อันนี้มันเป็นรากใช่ปะ
เออมันเป็นรากอะแล้วเราก็อยู่ใต้ดิน
ใช่
แล้วเราก็มอง
เหมือนเรื่องอะไรอวตารเนาะใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันโอ้มาก่อน
เรื่องอวตารอ่ะที่ว่าเป็นโพรงต้นไม้ใหญ่แล้วเป็นเมืองอยู่ข้างในอ่ะ
เขาทำคานหลับเลยเนี่ย
ถ้าไม่ทำคานรับ ก็จะ อยู่เราจะเดินยากเลย
อาจจะเกี้ละกะ น้ำเคยท่วมเขาทำกระสอบทรายกั้นไว้โอ้เยอะมากเลย เดียวเลย แม่น้ำล้อมรอบเลยพี่น้อง
บรรยากาศโอ้โหสุดยอด มีการ ปล่อย ละอองน้ำด้วยนะครับเนี่ย ให้เราเย็นให้เราเย็นหรือเปล่าหรือให้ต้นไม้เย็น ติดลำคลอง เดินตามทางไปเรื่อย ยอด พ่นไอหมอกด้วย นู่นอะไรอ่ะเช็คอิน จุดเช็คอินนี่
เดี๋ยวเราไปตรงนู้นด้วยของฝาก
ไป
เราไปร้านของฝากกัน
เดี๋ยวไปร้านของฝากครับฝั่งตรงข้าม สะพาน ข้ามสารสิน มีร้านอาหารด้วย
คนชอบเที่ยวโอ้มีร้านอาหาร
อุ้ยน้ำยังใส
อันนี้
น้ำคราม
อุ้ยน้ำใสอ่ะ
น้ำสีคราม มีร้านปล่อยปลาด้วย ปล่อยปลาปล่อยปลา
นะครับก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปเที่ยวไทรงามแห่งดีเมืองโคราชอีกที่หนึ่งสวัสดีครับ